มาลวคะ่ะสวัสดีคะ่ะสวัสดีเพื่อนๆกันทุกคนเลยนะคะมาพบกันอีกเช่นเคยคะ่ะสําหรับช่องหวยเด็ดเด่นดังนะคะและงวดนี้คะ่ะขอบอกว่าเด็ดมากๆเลยคะ่ะทางช่องได้เลขเด็ดหวยคําเะโนดนะคะงวดวันที่1เมษายน2565เอามาฝากเพื่อนๆกันทุกคนเลยคะ่ะแต่ก่อนที่จะไปรับชมนะคะก็ขอให้ท่านผู้ชมทุกท่านโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม และช่วยกดติดตามกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะเลขเด็ดหวยคำชะโนดงวดนี้ค่ะจะมีเลขเด็ดอะไรบ้างนั้นไปชมกันได้เลยค่ะเลขเด็ดตัวแรกค่ะเป็นเลข3ตัวนะคะเน้นเน้นชัดๆกับเลขนี้เลยค่ะตามด้วยตัวนี้ค่ะ และตัวนี้ค่ะไปดูตัวต่อไปกันต่อเลยค่ะยังคงเป็นเลข3ตัวเหมือนเดิมนะคะตัวแรกค่ะมาแล้วค่ะตามด้วยตัวนี้ค่ะ และตัวนี้นะคะเน้นๆค่ะกับเลข3ตัวนะคะใครดูไม่ทันสามารถย้อนกลับไปดูได้ค่ะเป็นเลข3ตัวสุดท้ายแล้วนะคะต่อไปค่ะจะเป็นเลข2ตัวแล้วค่ะไปดูเลข2ตัวกันต่อเลยค่ะเลข2ตัวนะคะตัวแรกค่ะมาแล้วค่ะนี้นะคะ ตามด้วยตัวนี้ค่ะไปกันต่อนะคะตัวต่อไปค่ะเลข2ตัวเหมือนเดิมค่ะตัวแรกค่ะชัดๆค่ะ ามด้วยตัวนี้ค่ะและเลข2ตัวสุดท้ายนะคะสำหรับเลขเด็ดหวยคำชะโนดงวดนี้ค่ะเป็นสองตัวสุดท้ายแบบเน้นๆเลยนะคะตัวแรกค่ะมาแล้วค่ะนี่นะคะ ตามด้วยตัวนี้เลยค่ะเป็น2ตัวสุดท้ายแล้วนะคะเอามาฝากเพื่อนๆกันทุกคนเลยค่ะขอให้ทุกคนถูกห้อยรวยเบอร์นะคะและอย่าลืมค่ะถ้าชอบคลิปนี้ก็ช่วยเป็นกำลังใจให้ด้วยการกดติดตามกดไลค์กดแชร์ขอให้ทุกคนถูกหย้ยรวยเป็นเศรษฐีกันทุกคนเลยนะคะแล้วพบกันใหม่งวดหน้าค่ะสำหรับงวดนี้สวัสดีค่ะ